สวัสดีครับ สวัสดีวันเสาร์ที่ สิบ เมษายน วันนี้จะขออนุญาตมาอธิบายขยายความเกี่ยวกับกรณีที่ ถูกยึดรถ จากไฟแนนซ์ แล้วยังถูกไฟแนนซ์ฟ้องเรียกค่าส่วนต่างอีก ซึ่งกรณีเช่นนี้ครับเกิดขึ้นเยอะและบ่อยมาก ผมจะขออนุญาตอธิบายขยายความให้เข้าใจง่ายๆสั้นๆ เพื่อท่านจะได้ ปฏิบัติให้ถูกต้อง แล้วก็เป็นการรักษาสิทธิ์ของท่านเอง ในมูลหนี้ที่เกิดขึ้นตามสัญญาเช่าซื้อนะครับ ก่อนอื่นขออนุญาตอธิบายคำว่าเช่าซื้อคืออะไร การเช่าซื้อก็คือเจ้าของรถ นั่นก็คือไฟแนนซ์ เอารถของเขาเนี่ยครับออกให้เราเช่า <coughs> เงินที่เราผ่อนเป็นรายงวด นั่นก็คือเงินค่าเช่ารถ ที่เรานำรถมาครอบครองแล้วก็ใช้ประโยชน์ ซึ่งตามสัญญาเช่าซื้อ มีระบุเพิ่มเติมว่า หากเราผ่อนชำระครบถ้วน หรือตามสัญญาเช่าซื้อนั้นจะใช้คำว่า มีคำมั่นว่าจะขายทรัพย์ให้เมื่อเราชำระเงินครบถ้วน เงินตามงวดงวด ตามที่เราผ่อนนั่นนะครับ เป็นรายเดือน บางไฟแนนซ์ก็ เป็นรายเดือนหรือเป็นรายปีก็ได้ แล้วแต่กรณี ซึ่งสัญญาเช่าซื้อครับ <coughs> ถูก ประกาศ ว่าด้วยการควบคุมสัญญา เมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ว่าสัญญา เช่าซื้อ ต้องอยู่ภายใต้บังคับ ก็คือเพื่อไม่ให้ผู้เช่าซื้อก็คือตัวเรานั่นแหละครับ ถูกถูกเอารัดเอาเปรียบ หรือเป็นการคุ้มครองเรา ตามประกาศข้อบังคับนั้นนะคืออะไร ในกรณีที่เราผ่อนชำระเป็นงวด รายเดือน ตามประกาศ บอกว่า กรณีที่ผู้เช่าซื้อ ผิดนัด เป็นงวด เป็นงวดนะครับ สามงวดติดต่อกัน ให้สิทธิ์ผู้ให้เช่าซื้อ ส่งหนังสือบอกกล่าวไปยังผู้เช่าซื้อ ก็คือไปยังตัวเรานะครับ ว่าให้ผู้เช่าซื้อ ก็คือให้เราเนี่ยชำระหนี้ ภายในกำหนดระยะเวลาอย่างน้อย สามสิบ วัน นั่นก็คือ กรณีที่ไฟแนนซ์หรือ เจ้าของทรัพย์สินที่ให้เช่าซื้อครับ จะบอกเลิกสัญญาได้ก็ต่อเมื่อ เราผิดนัดชำระหนี้ สามงวดติดต่อกัน อีกครั้งหนึ่งนะครับ สามงวดติดต่อกัน ต้องติดต่อนะครับ เช่น งวดที่หนึ่งเราไม่ได้ชำระ งวดที่สองเราก็ยังไม่ได้ชำระ งวดที่สามเราไปชำระ อันนี้จะยังไม่ใช่สามงวดติดนะครับ ขออนุญาตนะ ผมไม่ได้ชี้นำนะครับ ท่านพิจารณาเอาเอง <coughs> เมื่อเราผิดนัดชำระหนี้สามงวดติดต่อกัน ตามประกาศว่าด้วยข้อบังคับเกี่ยวกับการให้เช่าซื้อรถเนี่ยครับ <coughs> ผู้ประกอบการหรือผู้ประกอบธุรกิจต้องมีหนังสือบอกกล่าวไปยังผู้เช่าซื้อ และกรณีที่มีผู้ค้ำประกัน ต้องส่งหนังสือบอกกล่าวไปยังผู้ค้ำประกันด้วย ว่าให้ชำระหนี้ภายในอย่างน้อย สามสิบ วัน นั่นก็คือท่านจะมีเวลาเตรียมตัว สี่ เดือน เต็มๆ ก่อนที่ผู้เช่าซื้อ ผู้ให้เช่าซื้อจะบอกเลิกสัญญาได้ ส่วนกรณีที่ถามมาเยอะมากว่าถูก ส่วนงานติดตามหนี้เร่งรัดหนี้สิน ใช้วาจาไม่สุภาพ หรือมีการขู่เข็นว่าจะยึดนู่นยึดนี่ การยึดทรัพย์ตามที่เขาบอกมามันก็ก็ถือว่าเป็นสิทธิ์โดยชอบที่ที่ที่เขาสามารถจะบอกเราได้ ลักษณะการบอกควรจะเป็นการบอกที่ที่ที่ละมุนละม่อม ที่ให้ความรู้ว่าถ้าถ้าถ้าเอาไปขายทอดตลาดอะไรพวกนี้ครับ ได้เงินไม่พออาจจะยึดได้อันนี้ใช่ แต่กรณีที่ตัวแทนไฟแนนซ์บอกเราว่าจะยึดทรัพย์คนอื่น ยึดทรัพย์ญาติ ยึดทรัพย์พี่น้องอะไรพวกนี้จะเข้าข่ายกรณีข่มขู่ด้วยนะครับ ท่านสามารถโทรไปที่สายด่วนของผู้คุ้มครองบริโภคได้เลย ผู้บริโภคได้เลยนะครับ กรณีเช่นนี้ผู้ให้เช่าซื้อจะทำไม่ได้นะครับ มันจะเป็นการข่มขู่ในลักษณะอย่างนั้นไป เมื่อเรา <coughs> ผิดนัดสามงวดติด แล้วก็พอเข้าเดือนที่สี่ผู้เช่าซื้อนี่ตามประกาศนะครับ ว่าต้องต้องบังคับให้ผู้เช่าซื้อต้องดำเนินการเช่นนี้ มีหนังสือมาแจ้งเราให้เราชำระหนี้ค่างวดที่ค้างอยู่ อย่างน้อย สามสิบ วัน เมื่อเราได้รับหนังสือปุ๊บเราไปชำระ อันนี้เราก็ยังยังถือว่าปฏิบัติตามตามสัญญาอยู่ แค่เราผิดนัดชำระหนี้ค่างวดเฉยๆ สัญญายังไม่เลิกกันนะครับ เมื่อผู้ให้เช่าซื้อมีหนังสือบอกกล่าวให้เราชำระหนี้ภายใน สามสิบ วัน เรายังไม่ชำระ จึงให้สิทธิ์แก่ผู้ให้เช่าซื้อบอกเลิกสัญญา ผมขอเน้นย้ำนะครับ ตามประกาศบอกว่าบังคับให้ผู้เช่าซื้อส่งหนังสือบอกกล่าวให้ชำระหนี้อย่างน้อย สามสิบ วัน จึงจะให้สิทธิ์ผู้ให้เช่าซื้อบอกเลิกสัญญา นั่นหมายถึงจดหมายฉบับที่ส่งมาถึงเรายังไม่ถือว่าเป็นการบอกเลิกสัญญาเช่าซื้อนะครับ ส่วนกรณีที่ <coughs> เป็นปัญหากันกันเยอะมาก ไม่ว่าสถาสภาวะปัจจุบันหรือหรือที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ กรณีที่เราถูกยึดรถไป แล้วก็ ไฟแนนซ์เอารถไปขายทอดตลาด เหล่านี้ครับ และภายหลังจากนั้นเราก็ไม่ได้ติดตามอะไรเลย ทั้งมีหนังสือส่งมาถึงเราบ้างแล้วก็ไม่ได้รับหนังสือบอกกล่าวบ้างอะไรพวกนี้ครับท่านต้องใช้สิทธิ์ติดตามเองนะครับ ส่วนในกรณีที่ผู้ค้ำประกัน ตามสัญญาท่านก็มีสิทธิ์ที่จะรักษาสิทธิ์ท่าน ด้วยก็คือติดตามการขายทอดตลาด หรือไปประมูลซื้ออะไรพวกนี้ครับท่านอย่าเพิกเฉยนะครับ เมื่อเราผิดนัดชำระหนี้มีหนังสือบอกกล่าวและมีการบอกเลิกสัญญา แล้วก็ ไฟแนนซ์มายึดรถ ตามประกาศกฎหมายยังบังคับอีกว่าให้ไฟแนนซ์เนี่ยส่งหนังสือมาหาเรา <coughs> เพื่อให้เราไปซื้อทรัพย์คืน โดยการแจ้งล่วงหน้าอย่างน้อยเจ็ดวัน เนี่ยครับแล้วก็ผู้ค้ำประกันก็มีสิทธิ์ไปซื้อทรัพย์คืนด้วยเขายังไม่ขายทอดตลาดนะครับนี่ขั้นตอนของกฎหมายเป็นอย่างนี้ เมื่อมีหนังสือบอกกล่าวเราแล้วให้เราไปซื้อทรัพย์คืนหรือไถ่ทรัพย์คืนเนี่ยครับ <coughs> เรายังไม่ดำเนินการพอเวลามันมันล่วงเลยมาแล้วตามตามตามหนังสือที่เขาส่งมา ไฟแนนซ์ จะต้อง มีหนังสือ มาอย่างเรา ส่วนกรณีที่สัญญาเช่าซื้อใดมีผู้ค้ำประกัน <coughs> ต้องส่งไปยังผู้ค้ำประกันด้วยเพื่อ ให้ทราบ สถานที่วันเวลาในการขายทอดตลาด รถที่ถูกยึด เมื่อเราได้รับหนังสือ ผมแนะนำให้เข้าไปดูการขายทอดตลาดนะครับอย่าเพิกเฉยเพราะว่าท่านจะได้รักษาสิทธิ์ของท่าน หากมีการประมูลซื้อในราคาที่ต่ำเราก็สามารถประมูลซื้อเองหรือหาคนไปประมูลซื้อ หรือไปคัดค้าน ก็สามารถดำเนินการได้อย่าให้เขาขายต่ำ กว่าราคาที่มันควรจะเป็นนะครับท่านต้องรักษาสิทธิ์ของท่าน เมื่อมีการขายทอดตลาดแล้วก็ที่เป็นปัญหากันอยู่ เยอะมากเนี่ยครับ ได้เงินน้อยกว่า ราคาทรัพย์ นั่นก็คือค่าขาดราคาตามที่ไฟแนนซ์ฟ้องกัน เยอะมากเนี่ยครับ <coughs> กรณีเช่นนี้ถามว่าเราต้องรับผิดหรือไม่ อันนี้ผมขออนุญาตแนะนำนะครับนะ ในกรณีที่เราเช่าซื้อรถมาแล้วเราผ่อนไม่ไหวมันไม่ไหวจริงๆอ่ะไม่ว่าสภาวะ โรคระบาดหรือหรือธุรกิจท่านหรือด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่เนี่ยครับ เราพิจารณาแล้วว่าเราเราผ่อนไม่ไหวจริงๆผมแนะนำให้ท่านนำรถไปคืนนะครับภายในห้วงเวลาสี่เดือนที่ผมกล่าวมาตอนต้นเนี่ย ท่านเอารถไปคืนนะครับขับไปคืนเลยครับ <coughs> หรือติดต่อไฟแนนซ์ให้มารับรถคืน ผลตามกฎหมายจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ที่ท่านกรณีที่ท่านเอารถไปคืนและเขามายึดรถเองที่บ้าน แตกต่างกันอย่างไรฟังดีๆนะครับ <coughs> ถ้าในห้วงเวลาสามเดือนที่เราผิดนัดติดต่อกัน แล้วก็เข้าเดือนที่สี่เขามีหนังสือมาเราเอารถไปคืน นั่นคือเราสมัครใจที่จะบอกเลิกสัญญาเช่าซื้อเองโดยตัวของเรา ไฟแนนซ์ไม่มีสิทธิ์ฟ้องเรียกค่าขาดราคาจากเรานะครับ หลังจากที่รถไปขายทอดตลาด เพราะอะไร เพราะกฎหมายใช้คำว่าทั้งสองฝ่ายคู่สัญญากลับสู่สถานภาพเดิม คือเราเป็นเพียงผู้เช่า <coughs> เขาให้คำมั่นว่าเขาจะขายให้เราหรือจะโอนให้เราเมื่อเราชำระค่าเช่าครบถ้วนนะครับ ฟังดีๆนะครับ <coughs> ส่วนกรณีที่เขามายึดรถที่บ้าน มันล่วงเลยสี่เดือน ห้าเดือน หกเดือน เจ็ดเดือน อันนี้ท่านผิดสัญญาเช่าซื้อนะครับ แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง กรณีที่เราเราไปคืนเราตัวเราเองเนี่ยครับผู้ให้เช่าซื้อ ผู้เช่าซื้อ สมัครใจหรือประสงค์ที่จะบอกเลิกสัญญาเช่าซื้อ เขาก็ฟ้องเราได้แค่ค่าเช่าที่ค้างชำระเท่านั้น ส่วนถ้ามันล่วงสี่เดือน ห้าเดือนก็ติดตามเอารถคืนพวกนี้ครับ เราจงใจที่ผิดสัญญาเช่าซื้อนะครับ ท่านต้องรับผิดในส่วนที่ขาด แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ ท่านไปพิจารณาเอาเอง ส่วนกรณีที่ประกาศเกี่ยวกับการสัญญาเช่าซื้อที่ต้องควบคุมเป็นกรณีพิเศษก็คือเพื่อเพื่อเพื่อรักษาสิทธิ์แล้วก็ปกป้องสิทธิ์ผู้บริโภคแล้วก็ประชาชนทั่วไปนะครับ นอกจากที่ไฟแนนซ์จะต้องส่งหนังสือ <coughs> บอกกล่าวเราเพื่อให้ทราบถึงการขายทอดตลาดแล้ว หากเราไม่ได้รับหรือไฟแนนซ์ไม่ส่งหนังสือเช่นว่านั้น เราอาจจะต้องเราอาจจะไม่ต้องรับผิดในเงินที่ขาดนะครับ ในเงินที่เขาขายทอดตลาดแล้วมันขาดอยู่ เราอาจจะต้องไม่ต้องรับผิดนะครับ ท่านต้องตามดีๆว่าไปรษณีย์มาส่งหรือเปล่า ถ้ามาส่งใช่ว่าท่านจะได้รับหรือญาติรับหรือทราบแล้วแกล้งทำเป็นไม่ทราบไม่ใช่นะครับ เมื่อมีไปรษณีย์ตอบรับส่งมายังบ้านของเรานั่นนะครับ แล้วก็มีผู้เซ็นรับ กฎแม้เราจะไม่รับด้วยตัวเองกฎหมายถือว่าเป็นการส่งโดยชอบนะครับ การที่เราปฏิเสธบอกว่าเราไม่รู้ไม่เห็น อันนี้ไม่ได้นะครับ ส่วนกรณีที่ที่เขาขายทอดตลาดแล้ว แล้วก็มีราคาขาดอยู่แสนสองแสนสามแสนสี่แสนห้าแสนเหล่านี้ครับ บริษัทไฟแนนซ์ต้องฟ้องท่าน เพื่อท่านรับผิดในส่วนที่ขาด แล้วก็ต้องฟ้องค่าติดตาม ฟ้องค่าเช่าที่ค้างชำระอีก ผมแนะนำให้ท่านรีบไปหาทนายความนะครับ ท่านต้องไปหาทนายความเพื่อต่อสู้คดี การต่อสู้คดี เรื่องผิดสัญญาเช่าซื้อ ท่านอย่าไปกังวลครับว่าว่าว่ามันจะแพ้หรือจะชนะ ผมขออนุญาตนำเรียนว่าหากท่านไม่เข้าไปในคดี คดีที่ท่านถูกฟ้องก็จะมีแต่ไฟแนนซ์ฝ่ายเดียว ฉะนั้นศาลท่านจะไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับเราเลยว่า สิ่งที่ไฟแนนซ์ฟ้องนะครับถูกต้องหรือเปล่า เขาได้ส่งหนังสือบอกเลิกสัญญาเราไหม เราผิดนัดสามงวดติดจริงหรือไม่ เขาได้ส่งหนังสือ บอกให้เราไปไถ่ทรัพย์คืนหรือซื้อทรัพย์คืนภายในกำหนดระยะเวลาที่กฎหมายกำหนดหรือเปล่า การขายทอดตลาดมีการแจ้งเราหรือไม่เราทราบไหม เหล่านี้ครับจะเป็นประโยชน์กับตัวท่าน แต่ท่านต้องเข้าไปสู้คดีเองนะครับ ไม่ใช่เพิกเฉย แล้วก็ ปล่อยให้คดี ไฟแนนซ์พิจารณาไปฝ่ายเดียวศาลท่านก็ต้องพิจารณาตามนั้นนะครับ เพราะว่าฝั่งเราไม่มีข้อมูล นี่คือทั้งหมดทั้งมวลที่ อธิบายขยายความให้เข้าใจง่ายๆ สั้นๆ เกี่ยวกับกรณีที่เป็นปัญหาเยอะมาก ถูกยึดรถ และต้องรับผิดในส่วนที่ขาดอีก สำหรับวันนี้ ขออนุญาตอธิบายขยายความเรื่องนี้ เพียงเท่านี้ก่อน กับผมครับทนายนิกร